สวัสดีครับโคกหนองนาออนไลน์ครับ วันนี้พาพี่น้องมาดู อีกหนึ่งความสำเร็จนะครับ ถือว่าเป็นความสำเร็จก็แล้วกันนะครับ จากการที่เรา เพียรทำ นะครับนะให้กับ พี่น้องหลาย ๆ พื้นที่ได้ดู ว่าการปลูกอยู่ปลูกกินการปลูกป่านั้นสำคัญชะไหน นะครับสำคัญอย่างไรนะครับ เป็นการเพิ่มพื้นที่สีเขียวนะฮะพื้นที่แปลงนาพื้นที่นี้นะครับ เมื่อก่อนจะมีต้นไม้ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ เราก็ ถากถาง ตัดโค่น เพื่อทำนาให้พื้นที่นาใหญ่ขึ้น เพื่อที่จะทำนา นะครับ แต่วันนี้นะครับ สิ่งที่เราทำนะครับส่งผลต่อ อาคน รุ่นพ่อรุ่นแม่เรา นะครับ ซึ่งท่านหันกลับมา ในการที่จะ ปลูกป่า ในการที่จะปลูกไม้ยืนต้นไว้ให้ลูกไว้ให้หลานได้ใช้สอยนะครับ ผมพามาดูที่คันนาทองคำที่ท่านเริ่มที่จะปลูกเป็นไม้แดงนะครับ เนี่ยฮะ นะครับ เป็นไม้แดงนะครับ ท่านปลูกลงไปนะครับ ท่านเพาะเองกับมือนะครับ แล้วก็ลงมือปลูกเองกับมือเลย นี่ครับ พื้นที่ตรงนี้นะครับ ปลูกไม้จะโตไวมากครับ เป็นไม้ป่านะครับ เพราะว่าเป็นพื้นที่ แนวคันป่าเดิม นะครับ ดินก็จะเป็นดิน เป็นดินที่สามารถที่จะปลูกป่าได้เป็นอย่างดี ครับนี่ฮะ ท่านเริ่มปลูกแล้วนะครับ เป็นปลูกไม้ป่านะครับ เป็นไม้แดง นะครับ ท่านลงไม้แดงไว้เพื่อใช้สอย ซึ่งคุณสมบัติของไม้แดงก็คือจะมีความทน แข็ง แล้วก็เนื้อไม้สวย นะครับ ท่านปลูกสุดแนวเลยนะครับ แนวนี้ท่านปลูกไปสุดแนวนู่นเลยนะฮะ นะครับ มันรู้สึกดีนะครับกับการที่เราได้เห็น นะครับ คนใกล้ชิด เรา มองเห็นสิ่งที่เราทำ แล้วท่านได้ทำ ตามหรือว่าทำเป็นแบบอย่างให้กับรุ่นลูกรุ่นหลานรุ่นต่อๆไปได้ดู นะครับ ขอบคุณจริงๆนะครับ ขอบคุณที่ ยังไงล่ะ เห็นในสิ่งที่เราทำแล้วก็ช่วยกันสร้างช่วยกันปลูกป่า ช่วยกันเพิ่มพื้นที่สีเขียว ช่วยกันสร้างมรดกไว้ให้กับลูกไว้ให้กับหลาน นะครับ มีคุณค่ามากครับ อมองเห็นต้นไม้แล้วมีความสุข นะครับ อิ่มเอม นะครับ ขอให้พ่อแม่พี่น้องนะครับ ท่านที่ทำเกษตรนะครับ ตั้งมั่นในเรื่องของ จิตใจในการทำการเกษตรในการที่จะสร้าง เกษตร ให้มันสามารถ เลี้ยงชีพได้อย่างยั่งยืน นะครับ นะวันนี้นะครับเอา สิ่งดีๆนะครับมาให้พี่น้องให้เพื่อนๆ นะครับให้ท่านผู้ชมได้ดูว่า สิ่งที่เราทำนะครับโคกหนองนาสวนสุขใจไร่ทอฝันที่เราทำขึ้นที่เราปลูกป่าเนี่ย มันส่งผลไปยังคนรอบข้างเรา นะครับ เขาเรียกป่าล้อมเมืองครับ นะฮะ ร่วมกันทำคนละนิดคนละหน่อยนะครับเดี๋ยว พื้นที่สีเขียว ในบ้านเมืองเราจะเกิดขึ้นมาเองครับ วันนี้ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชม อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้กับช่องโคกหนองนาออนไลน์ด้วยนะครับเราจะทำวิดีโอดีๆนะครับมีอะไรที่พี่น้องอยากจะคอมเมนต์ แลกเปลี่ยนหรือว่าอยากจะ ยังไงล่ะให้เราปรับปรุงพัฒนา นะครับก็สามารถ ติชมมาได้ครับเรายินดีนำไปพัฒนา แล้วก็ทำให้มันดีๆยิ่งๆขึ้นไปนะครับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ